รวบดิสโก้เจ้าแม่ E-ticket โกงบัตร BLACKPINK แฟนด้อมสุดช้ำ เหล่าด้อม Blink สุดช้ำค่ะ อดเข้าคอนเสิร์ต BLACKPINK ทั้งที่เฝ้ารอการกลับมาที่ประเทศไทยอย่างใจจดใจจ่อ สืบจนพบมิจฉาชีพตัวแสบนามว่าดิสโก้ เจ้าแม่ E-ticket แฝงตัวตีเนียนเป็นผู้ขายตั๋วทิพย์หลังจบคอนเสิร์ต เหล่าสาวกผู้ประสบชะตากรรมค่ะ รวมตัวเข้าแจ้งความดำเนินคดี พร้อมล่าตัวเจ้าแม่รายนี้ ล่าสุดค่ะพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี ทราบเบาะแสนำกำลังชุดสืบนครบาลและ PCT5 จับกุมตัวนางสาวณัฐริกายางสวย หรือดิส อายุ 26 ปี โดยกล่าวหาว่าฉ้อโกงทรัพย์ทางออนไลน์ ตรวจพบประวัติการถูกดำเนินคดีกว่า 9 คดี ทางผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาค่ะ โดยให้การว่าตนหาเงินได้จากคอนเสิร์ตต่างๆ ที่จัดขึ้นในประเทศไทย โดยเฉพาะคอนเสิร์ต BLACKPINK ที่มีคนไทยให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก ตนเห็นช่องทางหารายได้ จึงรับกดบัตรทางออนไลน์ โดยให้กลุ่มเพื่อนและน้องสาวช่วยกันกดซื้อบัตรเพื่อนำมาขายต่อให้กับสาวก BLACKPINK ในประเทศไทย โดยได้จองบัตรคอนเสิร์ต BLACKPINK ในราคา 9,600 บาท ซึ่งเป็นบัตรนั่งราคาแพงที่สุดค่ะ ได้มาประมาณ 200 ใบ จากนั้นตนจึงนำมาขายต่อในราคาใบละ 15,000 บาทถึง 3,000 บาท มีผู้ต้องการซื้อเป็นจำนวนมาก ขายจนหมดทั้ง 200 ใบ ได้กำไรหลายแสนบาท แต่ยังมีลูกค้ามาขอซื้อต่อตนเรื่อยๆ ตนจึงเกิดความโลภและเห็นว่าตั๋วทั้งหมดเป็นตั๋วแบบอิเล็กทรอนิกส์ จึงมีการนำบัตรที่มีการขายไปแล้ววนขายซ้ำให้ผู้ที่มาขอซื้อ จนวันจัดคอนเสิร์ต BLACKPINK เกิดปัญหาตั๋วที่นั่งเดียวมีคนไปแสดงตัวเป็นเจ้าของหลายคน ทำให้ตนผู้มีชื่อเป็นเจ้าของบัตรดังกล่าว โดนติดตามตัวและโดนแจ้งความดำเนินคดี